ครับ สวัสดีครับ ร้านเต่าหับนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เทสแผ่นเกมส่งลูกค้าสามรายนะครับ จริงๆแล้วรายที่หนึ่งกับรายที่สามนะครับ คือลูกค้าคนคนเดียวกันนะครับ ก็ที่แรกลูกค้ารายแรกนะครับ สั่งเข้ามาก่อนหนึ่งเกมนะครับ แล้วก็รายที่สามที่แจ้งไปนะครับ ที่สั่งเข้ามาอีกสี่เกมนะครับ คือรายเดียวกันสั่งเข้ามาห้าเกมนะครับ แล้วก็รายนี้ที่แจ้งไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่า เอ่อ ร้านทำให้ไม่ทันนะครับ ส่งให้วันนี้ไม่ทันนะครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าสั่งเข้ามาสองเกมนะครับ เกมแรกลูกค้าสั่ง ยูกิตัวนี้เข้ามานะครับ เวอร์ชันอเมริกานะครับ ยู ซี แล้วก็โชโคโบเรซซิ่งนะครับ เวอร์ชันอเมริกาเหมือนกันนะครับ ยู ซี ตัวนี้มีญี่ปุ่นก็มีนะครับ ที่เป็นฉบับของญี่ปุ่นเลยก็มีนะครับ เช่นเดียวกันกับ ยูกินะครับ เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นเลยก็มี แต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกตรงที่ว่าเอออยากได้ภาษาอังกฤษนะครับ ในตัวเกมเนาะ ลูกค้าก็เลือกเป็นตัวเลือกเอ่อ เอ็น ที เอส ซี เจ เข้ามานะครับ ร้านก็จะแปลงเป็นเอ่อเขาเรียกว่า โซนญี่ปุ่นให้นะครับ ลูกค้าก็จะเอาไปเปิดเล่นกับเครื่องญี่ปุ่นได้นะครับ แต่ถ้าเป็นต้นฉบับของญี่ปุ่นเขาเลยตัวนี้นะครับ ไม่ต้องแปลงนะครับ แต่ว่าในตัวเกมเขาจะเป็นภาษาญี่ปุ่น นะครับ ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ โอเคเนาะ ก็วันนี้นะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ ขออนุญาตเทสกับเครื่อง พี สอง นะครับ วันนี้ เสียงเริ่มจะหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเทสยูกิให้ก่อน ก็ถ้าลูกค้าเอาแผ่นอเมริกาไปเปิดเล่นกับเครื่องญี่ปุ่นนะครับ เออลูกค้าจะเล่นไม่ได้นะครับ ยังไงรบกวนลูกค้าอ่านรายละเอียดที่ผมลงไว้นิดนึงนะครับ ก็ในช่อง YouTube ผมนะครับ ก็ในคลิปแรกเลยนะครับ ผมก็ทำไว้ให้แล้วนะครับ วิธีการ เออสังเกตหรือวิธีการดูนะครับ เบื้องต้นเนาะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ไม่แน่ใจจริงๆนะครับ ลูกค้าทักแชทมาถามผมดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าลูกค้าอย่างที่บอกไปนะครับ ลูกค้าเอาแผ่นอเมริกาไปเล่นกับเครื่องญี่ปุ่นนะครับ เล่นไม่ได้แน่นอนเนาะ เพราะว่าเครื่องญี่ปุ่นนะครับ เขาจะอ่านแต่โซนญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็เกมนี้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ตัว Action Replay นะครับ เดี๋ยวอดใจรอนิดนึงนะครับ ผมจะกำลังจะลงไอตัวแผ่น ซี ดี Action Replay นะครับ ตัวทั้งสองเวอร์ชันเลย ตัวที่เป็นแบบพิมพ์โค้ดเองกับแบบเป็นที่เป็นเกมชาร์กนะครับ ก็ลูกค้าจะได้เล่น ผมเชื่อว่าลูกค้าหลายท่านที่เล่นเกมยูกินะครับ ถ้าเล่นแบบฝีมือนะครับ ใช้การแบบฟิวชั่นการ์ดนะครับ ก็ ก็อ่าก็ถือว่าเก่งมากเลยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าที่อาจจะไม่ค่อยเก่งนะครับ ลูกค้าก็ใส่ตัวสูตรการ์ดครบนะครับเนาะเข้าไปนะครับ ลูกค้าก็เลือกการ์ดได้เลยนะครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ เพราะว่ายูกินะครับ ถ้าลูกค้าฟิวชั่นการ์ดไม่เป็นนะครับ มันจะค่อนข้างยากเนาะในระหว่างที่แข่งช่วงท้ายเกมนะครับ อ่าโอเคนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับยูกิ น่าเล่นได้ปกตินะครับ นี่นะฟิวชั่นก็นี่นะครับ ส่วนมันจะมีบอกนะครับ พวกธาตุอะไรผสมกับธาตุอะไร ซึ่งผมไม่แน่ใจเนาะ อ่ะอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ แอบมั่วนิดนึงนะครับ เพราะจำได้ว่าระหว่างตัวหุ่นยนต์กับเอ่อธาตุดาบนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ แต่ถ้าลูกค้าใส่ Action Replay เข้าไปนะครับ ลูกค้าก็เลือกการ์ดได้เลย การ์ดมันจะครบเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ไม่ชัวร์ อ่ะ ได้อีกเหมือนกันนะครับ นี่ พอขามั่วล้วนๆ <laughs> เอาไม่ไม่เชิงมั่วนะครับ พอจำได้นิดหน่อยเรื่องฟิวชั่นการ์ดนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยูกิ โอ้ คลิปนี้นี่ test ยูกินี่ถือว่าเป็นคลิปที่มั่วฟิวชั่นมากเลยนะครับ แต่พอจำได้นิดหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจเลยว่าน้ำกับ ไอ้นี่จะได้ไหมนะครับ อ่า นี่ถ้าไม่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่านี่นะครับ นี่หุ่นยนต์ หุ่นยนต์กับ เออเขาเรียกว่านักรบนะครับ นี่นะครับ สองตัวนี้ น่าจะได้เนาะ อ่า นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เหมือนตัวแรกที่พ่อค้าฟิวชั่นไว้เลยนี่นะครับ ตัวนี้นะสมัยผมเล่นก็จะเป็นพวกบูอายไวท์ดากอนเลยนะครับ บูอายสามหัวอย่างนี้เลยนะครับ โจมตีทีสี่พันกว่านะครับ ก็แอบโกงนิดนึงนะครับ แต่ถ้าลูกค้าลองศึกษาดูใน Google ก็ได้นะครับ ก็จะมีบอกอยู่วิธีฟิวชั่นนะครับ ธาตุไหนผสมธาตุไหนนะครับมั่วล้วนๆนะครับ คลิปนี้อ่ะ นี่เขาชนะแล้วนะครับก็ท้ายเกมเวลาเราชนะนะครับ ก็เขาก็จะมี อ่า สังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงมุมซ้ายล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการ์ดที่เราได้นะครับ รหัส ศูนย์สองสี่ นะครับ นี่จะคือเป็นชื่อของ Monster Card นะครับ นะ แรง A สี่ดาวนะครับ โอเค สำหรับยูกิก็ test ให้ประมาณนี้นะครับ เป็นกีเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ ที่พ่อค้าก็ชื่นชอบเหมือนกันสมัยเด็กนะครับ เนาะ มีการ์ดสะสมไว้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับ ยูกิ ขออนุญาต test เอ่อ โชโกโบต่อเลยนะครับนี่นะครับก็เกมไหนนะครับที่ลูกค้าดูในร้านแล้วไม่มีนะครับ ลูกค้าทักแชทแล้วก็แจ้งชื่อเกมผมมาได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมเพิ่มลงไปในร้านค้าให้นะครับ อ่า นี่โชโกโบนะครับ อ่า ให้ดู cutscene ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ เนาะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โจโคโบ มันสนุกตรงที่ว่าเก็บของแล้วมาแกล้งกันนะครับ ถ้าเล่นสองคนเนาะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะโดนประมาณนี้นี่นะครับ โดนระเบิดนับถอยหลัง สิบ วินะครับ ที่หนึ่งหาไม่เจอเลยนะครับ นี่อยู่ข้างหน้านี้เจอแล้วนะครับ แต่ไม่น่าจะทันเนาะ โอเคนะครับสำหรับโชคโบก็ประมาณนี้ละกันนะครับก็ทั้งสองเกมนะครับ test ให้ผ่านแน่นอนเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนเข้ามาทุกท่านเลยนะครับก็ฝากด้วยนะครับร้านเต่าหับนะครับ ก็ คิดถึงแผ่น เพวันนะครับ แนะนำมาทางร้านผมได้เลยนะครับเนาะ ก็อยากให้ลูกค้าได้เล่นแผ่นดีๆนะครับแล้วก็มีกล่องใส่มีหน้าสกรีนปกแบบนี้นะครับเก็บไว้เล่นนะครับ ก็ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้นะครับส่งหลายส่งหลายแผ่นเลยนะครับ ก็ขอบคุณ ที่อุดหนุนเข้ามานะครับก็ทุกเกมในร้านผมนะครับลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ ผมเทสให้ทุกเกมเนาะแล้วก็เกมไหนมีปัญหานะครับผมแจ้งลูกค้าก่อนนะครับอาจจะขอเปลี่ยนเกมไปก่อนนะครับ โอเคนะครับสำหรับสองคลิปนี้นะครับคลิปก่อนหน้านี้และคลิปนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับก็ขอบคุณ นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยว ตอนนี้นะครับมาเป็นเวลาสามทุ่มนะครับก็เดี๋ยวลูกค้ารายนี้นะครับผมแพ็คของแล้วพรุ่งนี้ผมส่งให้นะครับเนาะก็ขอบคุณที่เข้าใจนะครับก็ ขอจบคลิปเท่านี้เท่านี้เลยนะครับลิ้นเริ่มพันกันแล้วเนาะก็ขอบคุณครับสวัสดีครับผม